ที่ให้มันเลื่อนลอย แม้จะพูดตามความจริงขนาดไหน อ้างหลักฐานยืนยันขนาดไหนมันก็เป็นเรื่องนอกๆเยอะมันไม่เข้าถึงความจริงมันเป็นตัวจริงของท่าน การเขียนเป็นเรื่องสำคัญไม่น้อย ประวัติท่านมั่นนี้โอ้เขียนยากผมยอมรับว่าผมเขียนยาก มาก เรื่องท่านมั่น เป็นเรื่องธรรมดาเมื่อไหร่ ทุกสิ่งที่ทุกอาการที่แสดงออกมีแต่เรื่องความจริงทั้งนั้น ผู้เขียนเอาความจำไปเขียนมันได้เรื่องที่ไหน มันก็ไปผิวเผินผิวเผินท่านไปนู่นอันนี้ก็ผิวเผินผิวเผินนี่ งมเงาไป มันไม่ได้เรื่อง ดู ใน หนังสือ ตามตำรานั่น พอให้ทราบได้ชัดเจน ว่าผู้แต่งเป็นผู้เช่นไร เชี่ยวชาญทาง ภาษาบาลีก็เชี่ยวชาญเถอะ แต่จะถือเอาความจริงนั้นออกมาให้ถึงจิตถึงใจคนนี่มันยากนะ คำว่าพุทธพจน์ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย เป็นเรื่องออกจาก พระทัยและพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าซึ่งเต็มไปด้วยความอัศจรรย์ เหนือสิ่งใดๆไม่งั้นจะสามารถรื้อถอนกิเลสที่ฝังจมอยู่ภายในใจของสัตว์โลกให้ หลุดพ้นจากทุกข์ ปรากฏว่าบรรลุธรรมต่อพระพักตร์ของท่านได้จำนวนเท่านั้นเท่านี้ได้อย่างไร นี่เป็นสิ่งสำคัญมาก ธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นธรรมประเภทอัศจรรย์ ปราบกิเลสได้ ทันเหตุทันผลทันท่วงที เห็นผลทันตานั่นหลักความจริงมีอำนาจอย่างนั้น ความจำไม่ได้มีอำนาจอะไร กิเลสตัวเดียวไม่ได้หลุดลอยไปเพราะความจำนั้นเลย จำในนิพพานังปรมังสุขขังนิพพานังปรมังสุญญัง ว่าเหมือนนกอีแก้วนกขุนทอง ว่าไปนั่น มันไม่ถึงผู้รู้นิพพาน พูดมันถึงไม่พูดก็ถึง นั่นคือความจริงแท้ ท่านจงพยายามปฏิบัติให้เห็นความจริงในตัวเองแล้วธรรมะของพระพุทธเจ้าจะมีน้ำหนักไปทุกบททุกบาททุกแง่ทุกมุมเพราะธรรมะนั้นทรงความจริงหาผู้ ทรงความจริงอยู่แล้วที่จะเข้าไปเทียบเคียง เป็นสักขีพยานซึ่งกันและกันมีอยู่ในธรรมนั้นโดยสมบูรณ์แต่จิตของ ผู้อ่านผู้จดจำนี่สิมันไม่ได้เป็นไปตามนั้น มีแต่กิเลสครอบงำหัวใจจำก็จำด้วยกิเลสไปเสียมันไม่ได้จำด้วยความจริงอันเป็นธรรมแท้ มันจึงผิดกัน การปฏิบัติธรรมเท่านั้น และการรู้ธรรมภายในจิตใจเท่านั้น ที่จะสามารถ อย่างทราบความจริงของพระพุทธเจ้าว่ามีน้ำหนักอย่างไร และอย่างทราบอรรถธรรมของพระพุทธเจ้า ว่าเป็นของประเสริฐเลิศโลกอย่างไร มันอย่างทราบที่จิตต่างหาก ธรรมเกิดที่จิตไม่มีที่ เกิดแห่งธรรม สติปัญญาเกิดที่จิต ความโง่เกิดที่จิตกิเลสเกิดที่จิตธรรมเกิดที่จิตแก้กันที่จิตหลุดพ้นกันที่จิตไม่มีที่อื่นใดเป็นที่แก้เป็นที่หลุดพ้น ผู้ปฏิบัติจะต้องหมุนชื่อเข้าไปสู่จิต ตีตะล่อมเข้าไปตะล่อมเข้าไปดังที่เคยอธิบายแล้วนั่นแหละวิธีการปราบกิเลสด้วยธรรมของจริง มันเกี่ยวโยงไปถึงไหนที่เป็นนามันทั่วโลกธาตุเวลามันจิตมันเกี่ยวโยงไปที่ไหนต้องไป ไม่ไปไม่ได้สาเหตุมันไปยังไงกิเลสมัน ไปที่ไหนไปเกาะไปเกี่ยว ไปก่อความลำบากลำคาญให้เจ้าตัวอยู่ที่ไหนบ้างสติปัญญาตามให้ทัน ไม่มีอะไรที่จะหนีจากความจริงนี้ไปได้เพราะฉะนั้นท่านถึงว่าสัตว์ทุกขังอริยสัจจังแม้แต่ทุกท่านก็ถือเป็นของจริง ที่ดูสิโลกไม่ปรารถนาทำไมพระพุทธเจ้า ตรัสว่าทุกขังอริยสัจจังสมุทัยอริยสัจจังมันจริงของมันอย่างนั้นถ้าแก้ไม่ถูกต้องตามหลักความจริงของมันแล้วกิเลสตัณหาอาสวะต่างๆมากน้อยจะหลุดไปไม่ได้เลย จึงแก้ด้วยความจริงด้วยกันคือมรรคอริยสัจจัง นิโรธก็ดับทุกข์ได้จริงๆนี่เรียกนิโรธอริยสัจจัง ไม่เป็นอย่างอื่น รวมลงอยู่ในจิตจิตเป็นภาชนะ เป็นที่สถิตแห่งกิเลสตัณหาอาสวะวัฏฏะสงสาร ความทุกข์ความทรมานต่างๆจิตเป็นผู้บรรจุไว้ทั้งหมดและจิตเป็นผู้ที่ ผิดอรรถผิดธรรมขึ้นมาเกิดขึ้นที่จิตความเฉลียวฉลาดเกิดขึ้นที่จิตปราบปรามกิเลสปราบที่จิตหลุดพ้นไปที่จิต กิเลสสลายตัวไปที่จิต ความมหัศจรรย์ก็คือจิตกับธรรม เมื่อเข้าถึงขั้นนั้นแล้วว่าธรรมก็ได้ว่าจิตบริสุทธิ์ก็ได้ คำว่าจิตจิตนี้จะพูดแต่เวลาทรงขันธ์อย่างเท่านั้น เพราะขันธ์เป็นตัวสมมุติจิตเมื่ออาศัยอยู่ในนี้แล้วก็ต้องคล้อยไปตามสมมุติทั้งที่เป็นใหญ่ แต่ก็ต้องคล้อยไปตามสมมุตินิยมของโลกเพื่อให้เข้าใจกันในเรื่องสมมุติ การแสดงออกเท่านั้น เมื่อถึงความจริงอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยจะให้ชื่อให้นามอย่างไรไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยสิ่งที่มีปัญหาก็คือเรื่องของกิเลสทั้งนั้นแหละ แล้วการแก้ไขถอดถอนกิเลสนี้เป็นสิ่งที่เหนียวแน่นที่สุดไม่มีกิจใดงานใดที่จะเป็นงานหนักหนายิ่งกว่าการปราบปรามกิเลส ถอดถอนกิเลสซึ่งฝังลึกอยู่ภายในจิตใจนี้ จิตใจหาประมาณไม่ได้กิเลสก็หาประมาณไม่ได้จิตใจลึกขนาดไหนกิเลสก็ลึกขนาดนั้นมันถึงไหนถึงกันมันจึงได้ สามารถปกครองจิตฉุดลากจิตให้ไปท่องเที่ยว ภพน้อยภพใหญ่อยู่ไม่หยุดไม่ถอยแต่ละคนละคนนี่ถ้าว่า เราจะ นำภพชาติความทุกข์ความลำบากความทรมาน มาอวดกันแล้วโลกนี้เพียงของคนเดียวมันก็เต็มโลกแล้วล่ะจะมีที่ไหนเป็นร้านค้าพอวาง กิเลสตัณหาอาสวะภพชาติความทุกข์ความทรมานของตน ให้เป็นคู่แข่งขันกันว่าใครจะมากน้อยกว่ากัน เพราะมันเป็นมานานนี่เพราะอำนาจของกิเลสทั้งหมดให้พากันเข้าใจให้ถึงใจ การแก้กิเลสจึงทำ แบบสุกเอาเผากินไม่ได้ ถ้าไม่ทำถึงความจริงก็ไม่เห็นความจริงกิเลสเป็นความจริงเป็นส่วนของมัน มรรคปฏิปทาเครื่องดำเนินเครื่องปราบปรามกิเลส เราต้องปฏิบัติให้ถึงความจริง ของมรรคนี้เช่นเดียวกันจึงจะถึงความจริงของกิเลสอันเป็น คู่อริซึ่งกันและกันแล้วปราบปรามกันได้ดังพระพุทธเจ้าและสาวกได้ปราบปรามมาแล้วจนสะเทือนโลกธาตุ มาตลอดปัจจุบันนี้ อันเป็นผู้เลิศประเสริฐเข้า ครองหัวใจพุทธบริษัทเราจำนวนมากเพียงไรประเทศไหนที่นับถือพุทธศาสนาประเทศนั้นคือนำพุทธธรรมสังฆะเข้าครองใจ เคารพเทิดทูน ไม่งั้นท่านจะ เป็นแม่เหล็กอันสำคัญเครื่องดึงดูดจิตใจคนได้ไงถ้าใจของท่านไม่ประเสริฐเลิศโลก ทำใจของเราให้รู้ให้รับกันได้เมื่อใจของเรารับได้มากน้อย ความจริงของท่านทุกสัตว์ทุกส่วนก็จะเชื่อมโยงถึงกันไปโดยลำดับ การปฏิบัติต่อกิเลสการทรมานฝึกฝนกิเลสการทรมานแก้ไข กิเลสนี้เป็นสิ่งที่ยากเราพูดได้อย่างเต็มปาก โดยไม่สะทกสะท้านว่าจะผิด ว่า ไม่มีสอนอะไรฝึกฝนอันใดทรมานอันใด ผู้ใด สัตว์ตัวใดยิ่งกว่ายากยิ่งกว่าการฝึกฝนอบรมหรือทรมานมนุษย์ เพราะคำว่ามนุษย์ พื้นฐานแห่งความสมมุติก็บอกอยู่แล้วว่าสูงกว่าบรรดาสัตว์ การที่จะฟื้นฟูตน เป็นไปตามศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ที่สูงกว่าสัตว์ก็ต้อง มีกำลังวังชามีสติปัญญาความภาคความเพียรความอดความทนทุกอาการที่จะเป็นไปเพื่อความก้าวหน้า แห่งจิตใจของตนให้ยิ่งกว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นจึงว่าเป็นการฝึกฝนทรมานยากก็คือมนุษย์มนุษย์ได้แก่ใคร คำว่ามนุษย์มนุษย์นี้ เป็นความกว้างขวางมากการกล่าวอย่างนี้อาจจะมีความรู้สึกไปในแง่เป็นอกุศลก็ได้เช่นประมาทมนุษย์ทั้งหลายเราไม่ได้กล่าวถึงเรื่องมนุษย์ทั้งหลาย เรากล่าวถึงเรื่องตัวของเราเองตัวของตถาคตที่ทรงฝึกฝนทรมานพระองค์ ถึงขนาดสลบสลายยากหรือไม่ยากฝึกฝนมนุษย์ ทรมานมนุษย์ ก่อนจะได้เป็นศาสดาเอกของโลก สาวกทั้งหลายท่านฝึกทรมานท่านยากขนาดไหนเราเห็นได้ในตำรับตำราล้วนแล้วตั้งแต่ท่านเป็นมนุษย์ ท่านยากไหมท่านฝึกท่านทรมานท่าน ที่เราจะ มาเอา กกสายไม้ทั้งต้นรูปๆคำๆแล้วยกมาเป็นต้นเสาเป็นบ้านเป็นเรือน มันจะหาความสวยงามความน่าดูความแน่นหนามั่นคงได้ที่ไหน ถ้าไม่ทำตามขั้นตอนของมัน นี่การกล่าวที่ว่ามนุษย์ฝึกฝนทรมานยากอบรมสั่งสอนยากก็หมายถึงตัวของเราแต่ละ รายละรายที่มีความรับผิดชอบตนเองและฝึกฝนทรมานตนเพื่อเป็นคนดี การฝึกฝนทรมานตนเพื่อเป็นคนดีก็เพื่อให้ความชั่วทั้งหลาย ซึ่งเป็นเรื่องของกิเลสทั้งมวลนั้นสลายตัวลงไปมีแต่ความดีเด่นปรากฏขึ้นภายในจิตใจของตนจึงเป็นของที่ยากลำบากมากไม่น้อยเลย เมื่อเป็นเช่นนั้นการประกอบความเพียรจึงให้มันถึงกันไม่อย่างนั้นไม่ได้ผล เอาให้ถึงกัน ไม่ต้องกลัวตาย เรื่องตายนี่เป็นเงาเทียมตัวอยู่แล้วถึงวาระแล้วคนดีก็ตายคนชั่วก็ตายคนมีกิเลสคนก็ตายคนบริสุทธิ์ก็ตายอย่างไรก็ตายไม่มีใครยิ่งหย่อนกว่ากัน ลงถึง ขั้นได้รูปได้กายมาแล้วก็คือกองแห่งความตายนั่นเอง แต่ก่อนที่จะเป็นเช่นนั้นเราพยายามฝึก เราให้ได้ ทรมานเราให้ได้ ปราบกิเลสให้อยู่ในเงื้อมือของเรา จะมีความสุขความสบายอารมณ์กิเลสได้ฝังจมอยู่ภายในจิตใจนี้แล้วเราจะหาความสบายที่ไหนไม่ได้ ถึงจะเสกสรรปัญญากันขึ้นแสดงกิริยาการยิ้มแย้มแจ่มใสมันก็เหมือน กับ ไปหาเครื่องประดับมาประดับร้านเฉยๆภายในมีแต่กองขี้หมาเต็มอยู่ ภายในร้านอันนี้ภายในใจจริงๆมันก็มีแต่ขี้โลภขี้โกรธขี้หลง เต็มไปภายในจิตใจกิริยาแสดงภายนอกเป็นความยิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนกับเครื่องประดับหน้าร้าน ไม่เห็นมีคุณค่าอันใดเลยเราไม่ต้องการเครื่องประดับแบบนั้นแต่เราต้องการเครื่องประดับที่เข้าถึงตัวจริงซึ่งกันและกันคือระหว่างจิตกับธรรม เข้าถึงกันเพราะข้อปฏิบัติเป็นเครื่องสนับสนุนเข้าไปให้ถึงกันทำนี้เป็นสิ่งที่ ผู้ต้องการความจริงทั้งหลายต้องการและต้องทำให้ถึงความจริงเช่นนั้น ยกตัวอย่างยกพระพุทธเจ้าขึ้นเทิดทูนเสมอในภาคปฏิบัติหากว่าไปเป็นความลำบากลำบนจิตใจจะท้อแท้อ่อนแอ ให้ลึกถึงครู ท่านก็กล่าวไว้แล้วในทยคสูตร รบกับสงครามให้ลึกถึง อิติปิโสหรือสวากขาโต สุปฏิปันโนในท้ายของทยกสูตรท่านก็อรัญเยรุขมูเลวาสุญญากาเรวภิกขโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายอยู่ตามเรือนว่างหรือในป่ารุกขมูลต้นไม้ เวลามีภัยทั้งหลายเกิดขึ้น อนุสรังตซ้ำอนุสเรตซ้ำบุตธังให้ระลึกถึง เราตถาคตคือพระพุทธเจ้า แล้วสิ่งหวาดกลัวทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นนั้นก็จะดับไปหากว่าเนี่ย อัฏฐ พุทธังเจริญ แล้วให้ ระลึกถึงธรรมัง เมื่อนึกถึงธรรมัง อันเป็นเปรียบเหมือนธงทั้งสามพระรัตนตรัย ยังไม่อยู่ให้ระลึกถึงพระสงฆ์ และภัยทั้งหลายก็จะหายไป นั่นท่านสอนแล้ววิธียกธง พระพุทธเจ้า เป็นผู้ชนะ ยกท่านขึ้นสู่ดวงใจความกล้าหาญจะปรากฏขึ้นมา ไม่ใช่ยกพระพุทธเจ้าขึ้นมาแล้วความอ่อนแอยิ่งจะเพิ่มพูนขึ้นหาไม่ได้ นี่เราก็เป็นเช่นนั้น ให้ระลึกถึงปฏิปทาเครื่องดำเนินของพระพุทธเจ้าเสมอเวลาลำบากลำบน กิริยาแห่งการแสดงออกของจิตใจที่มีกิเลสนี้มันไม่ได้เป็นอิสระ แสดงออกอาการใดก็ตาม มันเป็นเรื่องของกิเลสควบคุมออกมาเหมือนกับนักโทษพอ ด้อม โผล่หน้าออกมาจากเรือนจำ นายคุมนักโทษก็มาด้วย ติดสอยห้อยตามบังคับบัญชากันแจไปทั้งเข้าทั้งออก นี่ก็เหมือนกันกิริยาอาการ แห่งความเคลื่อนไหวของขันธ์มี รูปมีสังขารขันธ์สัญญาขันธ์เป็นต้น แสดงออกเนี่ยใดไม่มีกิเลสแฝงออกมานี้มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นเรื่องกิเลสแฝงออกมาด้วยคือเป็นนาย หัวหน้าคุมมาด้วยควบคุมมาด้วยเช่นเดียวกับ หัวหน้า กลุ่มนักโทษนายกลุ่มนักโทษนี่ อะไรมาสัมผัสสัมพันธ์กิเลสจะเข้าถึงก่อนถึงก่อนถึงก่อน แล้วทำหน้าที่ก่อนเราเลย เรายังไม่ได้เรื่องได้ราวเหมือนกับควายตัวหนึ่งที่ ผูกให้กินหญ้าอยู่ตามลานหญ้านี่ รู้ภาษีภาษาว่าเป็นกิเลสเป็นอาสวะเป็นพิษเป็นภัยอะไรต่อตนเองเพราะฉะนั้นกิเลสจึงสนุก ทำหน้าที่ขลิบ อำนาจวาสนาของตนขึ้นบนหัวใจของสัตว์ ไม่มีสัตว์ใดๆที่จะผ่านพ้นไปได้ถ้าไม่ได้นำธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นเครื่องเทียบเคียง เป็นคู่แข่งซึ่งกันและกันและปราบปรามกันด้วยความภาคเพียร จิตตรงนี้จะหาอิสระไม่ได้แม้แต่กระแสของจิตอาการของจิตที่คิดปรุงออกมาแต่ละ ขณะขณะมันเป็นไปด้วยกิเลสบังคับออกมาทั้งนั้น เอาให้มันสิ้นกิเลสมัน สิ่งเหล่านี้จะไม่เด่นแต่เราจะเด่นที่ไหน เวลามันแสดงออกมาอย่างนั้นเราไม่ทราบต่อเมื่อมีสติปัญญา ศรัทธาความเพียรเต็มกำลัง ได้กำจัดมันออกไปแล้วขันธ์ใดแสดงออกมาก็มีแต่ขันธ์ล้วนๆไม่เห็นมีกิเลสตัวใดออกมา เพ่นพ่านมาควบคุมให้เกิดความลำบากเพราะความคิดปรุงเพราะสัญญาอารมณ์เพราะการได้เห็นได้ยินได้ฟังอะไรเลย มันก็เป็นขันธ์ล้วนๆ สักแต่ว่าได้ยินสักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าลิ้ม รสต่างๆดมกลิ่นต่างๆสักแต่ความคิดความปรุงจำได้หมายรู้ธรรมดาธรรมดาแล้วก็ดับไปดับไปในขณะขณะเพราะไม่มีเจ้าของ ไม่มีหัวหน้า คือกิเลส ที่เคยควบคุม มาควบคุมเหมือนแต่ก่อน ขันธ์ก็เลยกลายเป็นอิสระ ตามลำพังของตนขึ้นมาโดยหลักธรรมชาติของตนเอง เมื่อกิเลสซึ่งเป็นเจ้าตัวการสลายตัวลงไปเสียเท่านั้น นั้นขันธ์ก็มาเป็นเครื่องมือของธรรมที่จะ นำแสดง อัดแสดงธรรมความหมายต่างๆให้แก่โลกจะเป็นที่เข้าใจดังพระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมแล้ว ทรงสั่งเสด็จสั่งสอนโลกจนกระทั่ง45พระพรรษาก็เอาขันธ์นี่แหละเป็นเครื่องมือของธรรมเพราะกิเลสมันหมดมันสิ้นซากไปแล้ว ไม่มีกิเลสตัวใดมายุ่งกวนขันธ์นี่เลย แล้วมีความสุขขนาดไหน เมื่อพ้นออกเรือนจำคือที่คุมขังได้แก่วัฏจักรแล้วก็ในวัฏจิตอีกวัฏจักรก็คือ พาเกิดแก่เจ็บตายอยู่ไม่หยุดไม่ถอยวัฏจิตก็คือความหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงของจิตที่เป็นไปเพราะอำนาจของความควบคุมของกิเลส วัฏจักรวัฏจิตได้ถูกทำลายไปแล้วด้วยมรรคญาณหรือด้วยมัชฌิมาปฏิปทา เราจึงเห็นได้ชัด ว่ากิเลสนี้มีมากมีน้อยเพียงไรก็ตามจะเป็นเจ้าตัวการสำคัญมาควบคุมเรื่องขันธ์ที่แสดงออกแสง เนี่ยและกระทงแห่งขันธ์ให้เป็นไปตามอำนาจของมันไม่ได้เป็นอิสระแต่ตัวเองเลย แล้วผู้ที่รับ ผลที่เกิดขึ้นจาก กิเลสประเภทต่างๆบังคับขันธ์ให้ทำนั้นก็คือใจ ใจเลยเป็นเหมือนกับส้วมเหมือนกับผานพูดง่ายๆผลจาก ความสกปรกโสมมเช่นขี้โลภขี้โกรธขี้หลงขี้ราคะตัณหากองเข้าไปรวมเข้าไปเทเข้าไปในจิตใจ แล้วมีตั้งแต่ความทุกข์ความทรมานภายใน สกปรกโสมมทั้งหลาย นี้ได้กระจายตัวไปแล้วเราเห็นได้ชัด ไม่มีอะไรบังคับจิตใจเลย ทั้งวันทั้งคืนดูอะไรก็ดูได้เต็มตาไม่คิดในจิตว่าจะเกิดความรักความชังในสิ่งที่ดูที่เห็นที่ได้ยินนั้นๆตลอดถึงดมกลิ่นลิ้มรสสัมผัสถูกต้องเย็นร้อนอ่อนแข็งต่าง เป็นอิสระในการสัมผัสสัมพันธ์ระหว่างอายตนะภายในกับอายตนะภายนอกอายตนะภายนอกอายตนะภายนอกสัมผัสกัน และ จิตที่คิดตามลำพังตนเองที่เรียกว่าธรรมารมณ์ ธรรมารมณ์นี้หมายถึงกิเลสเข้าควบคุมกิเลสให้ปรุงให้แต่งเป็นเรื่องอดีตที่เคยได้เห็นได้ยินมาแล้วมีชั่วประการต่างๆเข้ามาครุ่นคิดอยู่ภายในจิตใจไม่มีเลิกแล้วสักทีท่านเรียกว่าธรรมารมณ์ ทีนี้เมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่มีแล้วธรรมารมณ์อันนี้มันก็ไม่เป็นแบบนั้น ก็เป็นแบบธรรมไปเสียคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปธรรมดา ไม่มีกิเลสตัวใดจะเกิดขึ้นเพราะมันดับไปแล้วมันจะเอาอะไรมาเกิด ความทุกข์ก็ไม่มี มีผลแห่งการปราบปรามแห่งการฝึกฝนทรมานมนุษย์คือเราแต่ละคนละคน เอาให้จริงให้จังยากก็ตามพระพุทธเจ้า ทรงบำเพ็ญมาแล้ว สาวกทั้งหลายเป็นตัวอย่างมาทุกๆองค์แล้ว เราก็เป็นลูกศิษย์ตถาคตทำไมจะไปย่อหย่อนอ่อนกำลังท้อถอยความเพียรไม่สมควรแก่ความเป็นศิษย์ตถาคตเพราะได้ออกหน้ารบแล้วเลย ออกหน้ารบก็หมายถึงเราเป็นพระนอกจากนั้นยังเป็นพระกรรมฐานตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติเพื่อรู้สัจธรรมทั้งสี่โดยสมบูรณ์ภายในจิตใจ แต่กลับท้อถอยแบบนี้เข้ากันมาได้กำหลักธรรม เอาให้จริงให้จัง อย่าลืมว่าการฝึกฝนทรมานมนุษย์มันยาก อันนี้สำคัญมากและกิเลสทุกประเภท ไม่ว่าส่วนหยาบส่วนกลางส่วนละเอียดมันเป็นพิษด้วยกันทั้งนั้นเหมือนกับไฟ ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟเองหรือดอกไฟกระเด็นมาถูกมันร้อนด้วยกันทั้งนั้น เป็นแต่เพียงว่ามากน้อยตาม อาการของมัน ไม่ใช่ของดีเลยมันดับเสียหมดนั่นน่ะ เป็นสันนติสันติปรังสุขขัง สุขอื่นใดที่ยิ่งกว่าความสงบราบคาบเพราะกิเลส สิ้นซากไปแล้วนี้ไม่มี เป็น สันติวาระสุดท้ายของผู้ปฏิบัติจะพึงได้ครอง ไม่ต้องไปถามผู้ใดละ พระพุทธเจ้าปริพานไปกี่ปีกี่เดือนแล้วก็ตามพูดสาธุไม่ได้ประมาทท่าน สันทิฏโกท่านสอนให้ใคร ปัจจตังเวทิตโบวิโยหิท่านสอนให้ใคร มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอสัมพุทธาท่านสอนให้ใคร ถ้าไม่สอนให้พวกเราประพฤติปฏิบัติตามแนวทางที่ถูกต้องแม่นยำซึ่งพระองค์เคยผ่านไปแล้วด้วยปฏิปทานี้ ท่านสอนเพื่อใคร การแก้กิเลสแก้ตรงนี้กิเลสดับไปมากน้อยจิตใจได้รับความผาสุกเย็นใจเพราะกิเลสดับไปเป็นลำดับลำดาทำไมเราจะไม่ทราบหลักสันทิฏโกที่พระพุทธ พระองค์ประทานไว้แล้วนั้นไม่ได้ทรงผูกขาดเฉพาะพระองค์เพียงพระองค์เดียวหรือสาวกที่ล่วงนิพพานไปแล้วเหล่านั้น ประทานไว้กับมัชฌิมาปฏิปทาอยู่ด้วยกัน ตั้งใจว่าพฤติปฏิบัติจึงต้องได้รู้ได้เห็น ได้ลิ้มรสอยู่ภายในจิตใจหายสงสัย ที่ใจนี้ ไม่มีที่อื่นที่ใดเป็นที่หายสงสัย ที่นี่เป็นที่สำคัญมาก เราวิตกวิจารณ์กับหมู่กับคณะ เราก็ยิ่งแก่ตัวไปทุกวันทุกวันทุกวันเหมือนครูบาอาจารย์ทั้งหลายแก่ตัวไป ต่อไปท่านก็ปลดเปลื้องภาระเพราะไม่สามารถที่จะอบรมสั่งสอน ได้ก็ปล่อยแม้แต่ทรงขันธ์อยู่ตรงนั้นก็ เพียบพอแล้วไม่มีกำลังที่จะยิ่งกว่านั้นพอที่จะเฉลี่ยเผื่อแผ่ความสุขให้แก่ผู้อื่นด้วยการแนะนำสั่งสอนได้เลย ท่านก็อยู่ตามสภาพเราท่านจันขาวเป็นต้นเราก็เห็นแล้วเวลานี้ท่านปล่อยหมดทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะสังเกตลมหายใจอยู่นั้นดูลมหายใจอยู่มันหมดเมื่อไหร่ก็ไปเมื่อนั้น แต่สำคัญที่ใจท่านไม่มีอะไร เพียงแต่เล่นกับตุ๊กตาคือขันนี่ทาราฮาเวปัญจขันธา เล่นกับอันนี้พอถึงกาลเวลาของมันนั้นพอปล่อยแล้วก็ ฉะนั้นว่าหาย ความรับผิดชอบถ้าโลกเขาเรียกว่าหายกังวลสักที หายความยุ่งสักทีเพราะขันนี้เป็นจอมยุ่งจอมก่อกวน อยู่ตลอดเวลา ครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็ลดลงลดลงน้อยลงไปน้อยลงไปผู้ที่จะเป็นหลักเป็นเกณฑ์ทางด้านปฏิปทา หรือว่าจะยังทำอันเป็นผลของปฏิปทานี้ให้เกิดขึ้น เป็นขั้นเป็นขั้นเป็นตอน มัน จะไม่มีให้อย่างนี้ ถ้าไม่รีบเร่งขวนขวายตั้งแต่บัดนี้ เมื่อเห็นว่าอันใด ที่มีความวิเศษ เลิศเลอยิ่งกว่าธรรมในแดนโลกธาตุนี้ไม่มี ถ้ามีแล้วจิตจะไม่ปล่อยมา จะไม่ปล่อยสิ่งนั้นเข้ามา ไม่ปล่อยไม่วางอุปทานความยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวางความรักความชอบไม่ปล่อยวางความเกลียดความโกรธ เพราะสิ่งนี้โลกชอบอยู่แล้วโกรธก็ชอบทั้งที่เห็นว่าเป็นของไม่ดีก็พอใจโกรธรักก็ชอบ แต่ตามหลักความจริงแล้วมันไม่ดีมันเป็นภัยทั้งนั้น มีอะไรที่จะดียิ่งกว่า จิต เมื่อปรากฏนี้แล้วสิ่งที่เคยยึดเคยถือเคยสำคัญมั่นหมายพัวพันกันมาเป็นตั้งกับตั้งกันมันก็ปล่อยของมันเข้ามาปล่อยของมันเข้ามาเพราะธรรมเป็นผู้แข่ง ความสงบเย็นใจเป็นต้น ในภาคพื้นการปฏิบัติในเบื้องต้น คือความสงบเย็นใจปรากฏขึ้นมาแล้ว ก็ทำให้เห็นความสุขที่เคยผ่านมากับความสุขที่ปรากฏขึ้นเพราะการบำเพ็ญธรรมต่างกันอย่างไรไม่ต้องไปเทียบเทียงมันก็เข้าใจเอง และอันไหนดีกว่ากันมันก็ทราบภายในจิตใจเองแล้วปล่อยเข้ามาปล่อยเข้ามา ทราบละเอียดทำละเอียดเข้าไปเท่าไหร่ยิ่งเป็นของแปลกประหลาดอัศจรรย์มากอัศจรรย์มากขึ้นปล่อยสิ่งทั้งหลายที่เคยยึดเคยถือมาทั้งส่วนหยาบส่วนกลางส่วนละเอียดไปเรื่อยส่วนกลางก็สู้ทำไม่ได้ เรื่องของโลกส่วนต่ำก็สู้ทำไม่ได้ ส่วนกลางก็สู้ทำไม่ได้ส่วนละเอียดสุด เรื่องพูดถึงเรื่องคุณค่าราคาก็สู้ธรรมไม่ได้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นธรรมจึงเมื่อเข้าใจเมื่อจิตเข้าใจธรรมแล้วจึงปล่อยมาโดยหลักธรรมชาติปล่อยมาเองมาเอง รู้ชัดตามเป็นจริงแล้วปล่อยเข้ามาจนกระทั่ง หาที่ปล่อยไม่ได้ หมด ปล่อยทั้งหมดโดยสิ้นเชิง รูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส ที่เป็น คู่กันกับตาหูจมูกลิ้นกายจิตปล่อยเข้ามา ใจสุดท้ายก็ลงมาในขันธ์ห้า รูปเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ ปล่อยเพราะสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่ของดี มันไม่ใช่สิ่งสาระสำคัญที่จะยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นเป็นที่พึงใจ ปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไป จนกระทั่งถึงจุด อะไรทำให้เกิดความรักความชอบภายในจิตให้ติดพันอยู่ภายในจิตยึดมั่นถือมั่นในจิตมันก็มีสาเหตุมันมีตัวการ พิจารณาเข้าไปจนรู้แจ้งเห็นชัดในสิ่งนั้นสิ่งนั้นก็สู้จิตไม่ได้อีกสิ่งนั้นก็สู้ทำไม่ได้ ก็ปล่อยอีกแน่ จนกระทั่งไม่มีอะไร ที่จะปล่อยหมด รอบด้าน ปล่อยข้างนอกเข้าไปข้างในปล่อยข้างในจนหมดตลอดทั่วถึงไม่มีเหลือแล้วปล่อยอะไรอีก พูดสรุปเหมือนว่าง่ายนะการปฏิบัติ แต่ย้อนไปถึงทางปฏิบัติการดำเนินด้วย เอาเป็นเอาตายเขาว่าชีวิตจิตใจแลกกันเลย ถึง ผู้ ที่ควรรู้ถึงได้รู้ควรเห็นถึงได้เห็น มันขอให้ทุกท่านตั้งจิตตั้งใจ อย่าให้ มีเรื่องอะไรด้วยเป็นสิ่งหยาบๆภายนอกอย่าให้มีเป็นอันขาด สำหรับวัดนี้ตั้งแต่สร้างวัดป่าบ้านตาดมา เราก็ไม่เคยมี เรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกัน เพราะต่างคนต่างมุ่งอรรถมุ่งธรรมเต็มหัวใจอยู่แล้วพูดกันรู้เรื่องง่ายๆเรื่องของกิเลสนั้นเราทราบแล้วว่าเราจะมาปราบกิเลส แต่ในขณะเดียวกันอย่าเอากิเลสมาออกเวที เป็นการกระทบกระเทือนขายหน้าขายตาตัวเองมากเหลือที่สุด ในสำนัก ของท่านผู้มุ่งต่ออรรถต่อธรรม พากันเข้าใจ มันอวดดีนั่นแหละคือคนอวดชั่ว หาความดีไม่ได้อวดออกมาเมื่อไรก็คือความชั่วเจ้าของเด่นชัดขึ้นมาให้ ตาโลกได้เห็น ดีแล้วไม่ต้องอวดมันก็รู้ ดีแล้วไม่ต้องอวดก็เห็น ผู้ปฏิบัติธรรมมุ่งต่อเหตุต่อผลเท่านั้น อยากดีแต่ เหตุผลไม่อำนวยมันก็ดีไม่ได้มีแต่ความอยาก อวดก็อวดเฉยๆไม่เกิดประโยชน์อะไรนอกจากขายตัวเอง จน ไม่มีอะไรเหลือที่จะขาย สิ่งนี้เป็นของหยาบ มันอยากให้มีขึ้นมาเป็นอันขาด เป็นที่ขายตัวเองและขายวงคณะที่สุด หาชิ้นดีไม่ได้เลย เพราะต่างคนต่างมีกิเลสเป็นพิษเป็นภัยในขณะเดียวกันก็ต่างคนต่างมีธรรมเป็นเครื่องปราบปรามกิเลสของตัวอยู่ด้วยกัน ทำไมจะต้องปล่อยออกมาเพ่นพ่านให้มันกัดกันเหมือนหมา วัดไม่ใช่โรงเลี้ยงหมา นั้นทะเลาะกันก็นั่นแหละทะเลาะกันก็คือกัดกันนั่น หากมันมีอย่างนั้นแล้วโดดเลวที่สุด นี่เราพูดให้เข้าใจไว้เฉยๆไม่ได้หมายถึงว่าพระเณรเราเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน พูดให้เขาเข้าใจว่าโทษคุณ มันต่างกันอย่างไร ของความชั่วกับความดี โทษของความชั่ว กับคุณค่าของความดีนี้เรามาหาคุณค่า ความมีราคาแก่ตัวของเรา มัดระวังทุกสิ่งทุกอย่าง มันแสดงออกมาอาการใดก็ให้ทราบว่านี่คือกิเลสมัน กำลังเริ่มเคลื่อนไหวออกมา แม้แต่หงุดหงิดภายในจิตใจก็ต้องค้นเข้าไปหาเหตุของมันหงุดหงิดไม่พอใจกับองค์นั้นไม่พอใจกับองค์นี้เป็นเพราะเหตุใดจึงต้องหงุดหงิด ความหงุดหงิดความไม่พอใจนี้เป็นเรื่องของกิเลสซึ่งเราเคยรู้มาแล้วทำไมจึงต้องปล่อยให้มาเพ่นพ่านเหยียบหัวใจอยู่ ไม่สนใจแก้ไขและยิ่งไปคิดถึงเรื่อง ผู้ไม่พอใจนั้นด้วยแล้วก็ยิ่งเป็นการเสริมกิเลสอย่างใหญ่โตยิ่ง หลงไปใหญ่ผิดไปใหญ่ ต้องย้อนเข้ามาดูตัว นี่ตัวแสดงมันอยู่กับเราถ้าเป็นไฟก็เผาเราอยู่แล้วเวลานี้ มันยังไม่เผาใครเผาเราจะก่อน ท่านจึงให้แก้ที่ตรงนี้ นักปฏิบัติต้องโอปนยิโกเสมอย้อนเข้ามาย้อนเข้ามาภายใน ไม่ออกนอกเลยขอบเขต ต่อไปนี้ให้ท่านปัญญาอธิบายหมู่เพื่อนฟัง